ผู้ป่วยเบาหวานมักจะมีปัญหาทางระบบประสาทและระบบหลอดเลือด ทำให้เกิดแผลเรื้อรังที่เท้าที่รักษายากและหายช้า จึงจำเป็นต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ แต่ก็ไม่ใช่ว่าโอกาสที่จะถนอมอวัยวะส่วนนี้จะไม่มี เรามาดูกันครับว่าต้องทำอย่างไร ทำหกข้อถนอมเท้า หมั่นทำความสะอาดเท้าทุกวัน และเช็ดให้แห้งทันที เพราะถ้าปล่อยให้เท้าแห้งเอง เท้ามักจะแห้งกว่าปกติ และอาจเกิดแผลได้ง่าย สำรวจเท้าอย่างละเอียดทุกวัน โดยเฉพาะบริเวณซอกระหว่างนิ้วเท้า หากผิวแห้ง ควรทาครีมบางๆ แต่ไม่ควรทาโดยตรงบริเวณซอกระหว่างนิ้วเท้า เพราะซอกระหว่างนิ้วเท้าเป็นจุดอับชื้นอาจเกิดเชื้อราได้ง่าย หากมีอาการเท้าเย็นเวลากลางคืน ควรสวมถุงเท้าเท่านั้น ห้ามใช้กระเป๋าน้ำร้อน หรือแช่เท้าในน้ำร้อนเป็นอันขาด เพราะผู้ป่วยมีโอกาสโดนน้ำร้อนลวกโดยไม่รู้ตัว เลือกรองเท้าที่เหมาะสมกับรูปเท้า ไม่คับและไม่หลวมจนเกินไป อย่าลืมนัดสำคัญกับแพทย์ เพราะหากพบอาการผิดปกติเพียงเล็กน้อย ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยทันที ต้องห้ามเจ็ดประการ ห้ามสูบบุหรี่ เพราะทำให้หลอดเลือดส่วนปลายตีบ ทำให้เลือดไปเลี้ยงผิวและปลายประสาทลดลง เกิดการชาได้ ห้ามแช่เท้าในน้ำ เพราะการแช่เท้าในน้ำทำให้ผิวแห้งยิ่งขึ้น โอกาสเกิดแผลก็ง่ายตามไปด้วย ห้ามตัดเล็บลึกถึงจมูกเล็บ ควรตัดตามแนวของเล็บเท่านั้น เพื่อป้องกันปัญหาเล็บขบ ห้ามใส่รองเท้าแตะแบบมีที่คีบระหว่างเท้า เพราะผิวหนังบริเวณซอกเท้าค่อนข้างอ่อนบาง มีโอกาสเกิดแผลได้ง่าย ทราบอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมดูแลเท้าของคุณนะครับ เพราะอวัยวะส่วนนี้ต้องอยู่กับเรา